พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
นี่ แต่ เอาละ
สวัสดีครั
สวัสดีคร
บขอต้อนรับเข้าสู่รายการบายซ่าฮาเฮ
บ บายซ่าฮา เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์พบกับหยองลูกหยีนะครับตลกหน้าตาดีเวลา
ครับ
สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ว้าว เอาละครับบ่ายแก่ๆอย่างนี้นะครับรับชมได้สองช่องทางนะฮะทางพอใจ
ฮะ
Channel นะครับหรือจะชมทางเน็ตก็เข้าไปที่
ฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม นะครับ
ครับ
ฮาเพื่อสุขภาพฮากับเจนี่ฟู้ดป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟู้ดนะครับ
เจนี่ฟู้ดทันทีเลยนะฮะ
อ่ะเจนี่ฟู้ดคุณสมบัติเนี่ยยังไงบ้างพี่หยอง
โอ้โหมีเอนไซม์หลายชนิดอยู่นะฮะ
ครับ
เออที่มีเอนไซม์หลายชนิดที่ไม่ทำลายกันเออมีการทนความร้อนสูง
ครับ โอ้
อ่าและมีประสิทธิภาพ
ครับ
อย่างดีนะครับไม่มีสารเคมีปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม
อ๋อรักษาโรคได้หลายโรคบำบัดโรคร้าย
โอ้ บำบัดบำบัดไม่ใช่รักษาบำบัดโรคร้ายได้มากมายเลยเบาหวานนี่ไฮไลท์เลย
มีโรคแล้ว เบาหวาน
เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจ
ครับ
เออยังมีปวดข้อปวดเข่าปวดหัวไมเกรนโอ้ยหมดเยอะแยะไปหมด
โอ้โหก็ต้องสั่งไปรับประทานถ้าจะสั่งก็ช่วงเวลานี้
เออ ได้ผลมากับได้ผลกับผู้ป่วยมาแล้วนับล้านรายฮะ
นับล้านลายไม่เชื่อก็ลองสั่งไปทาน
ไม่เชื่อลองดูเห็นมาตานะจะบอกให้
เห็นไหมกาตา <laughs> เพราะนั้นถ้าสั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีนี่ส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ
ใช่ใช่
หรือเบอร์พี่หยองก็ศูนย์ แปด ศูนย์
ศูนย์สองสองสี่ห้าสี่ห้าสอบถามได้
ครับอย่าลืมนะฮะป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟู้ดเลย
โอเคเดี๋ยว
อ่ะอย่าเพิ่งป่วยตอนนี้เรามาหากันไว้ก่อน
ไปหากันหน่อย
กับกับช่วงแก๊กซ่าฮา
ฮา เฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ห้า
แก๊กแรกวันนี้เขาบอกว่า
ประสบการณ์เฉียดตาย
ประสบการณ์เฉียดตาย
โอ้โหเครื่องบินตกสุวรรณภูมิเปล่าที่รันเวย์ไฟไหม้
โอ้โหยางระเบิด
ยางระเบิด
เออมันก็ต้อง
สงสัยไม่แวะปั๊มเติมลม
ใช่ <laughs> เรื่องเฉียดมันมีหลายเรื่องแต่วันนี้เราไปดูว่าเรื่องอะไรถึงเฉียดตาย
ครับผม ครับไปดูกันครับ
บนดอยเขาลาวน่าอยู่ผู้ครูใจดีทุกคนเนี่ย
เออเด็กๆก็ไม่ทุกสนเราทุกคนชอบไปบนดอย
โอ้
ที่คุณบอกบนดอยของเราน่าอยู่
อ่า
พูดถึงสาวดอย ผมก็มีเรื่องเล่า
อ่าสาวดอยสอยดาว
สาวดอยจะไปสอยดาวไม่ใช่เพลง
อ่า แล
เออก็มีพี่น้องอยู่คู่หนึ่งน้องชายก็อยู่กรุงเทพ
อ่าฮะ อ่า
เป็นชาวเขาด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าน้องมาทำงานอยู่กรุงเทพแต่พี่สาวเขาเนี่ยอยู่บนดอย
อ๋อ
อยู่บนดอยวันนี้ก็ จากน้องหลายปีแล้วอ่ะน้องมาทำงานในกรุงเทพหลายปีแล้วจะทำยังไงคิดถึงน้องอยากจะไปหา
อือฮึ
ก็ตัดสินใจ
อืม
นั่งรถทัวร์มาเลยมาหาน้องที่กรุงเทพ
อืม อืม
ลงที่กลางทางปั๊บใกล้ถึงบ้านน้องแล้วก็เดินหาหมู่บ้านเดินไปเดินมาเอาข้ามถนนกันแล้ว
เนอะ
นี่เจอทางรถไฟ
โอ้
ระหว่างข้ามทางรถไฟก็เงื้อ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 น่ะคนดอยอ่ะเงื้อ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 รถไฟมันก็มาเลย
อ๋อ
คนนี้ไปชิดตัวแล้ว
เฮ้ย
เขี่ยวไปครึ่งตัวน่ะ
จะวาย
โอ้โหแล้วรถไฟก็ไปเลยอ่ะโอ้โหขนาดได้ยินเสียง
ว่า
มันยังไม่ มาหันไปมองเลย
ทำไม ไม่หลบอ่ะ
เขาคนเขาเขาไม่เคยเห็นรถไฟ
อ๋อไม่เคยเห็น
โดนชนสลบไปสองเดือน
ว้า
ตื่นมาเลย นี่ที่ไหนอ่ะ
เออ
ที่นี่ที่ไหน
งงเลย
งงเลยที่นี่ที่ไหนหมอบอกอ๋อนี่โรงพยาบาลครับ
อืม
คุณค่อยยังชั่วแล้วเดี๋ยวคุณกลับไปรักษาตัวได้
อ๋อ
ตอนนี้พักฟื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแข็งแรงแล้วคิดถึงน้องก็เลยเอากาแฟมาฝาก
อ๋อฮะ ไม่ กลับมาอีก
กลับมาอีก
อืม
เคยโดนชนสลบมาแล้ว
จำได้
โหฝังใจเขาเลย
อืม
ทีนี้ก็น้องน้องพี่เอากาแฟมาฝาก
ฮัลโหล
ผมบอกขอบคุณมากพี่
ฮะ
เดี๋ยวผมจะไปโต้น้ำก่อน
เออเคยอยู่บนดอยไหม
<laughs> อยู่สาวบอกเออกาแฟอร่อยมากนะกาแฟโบดอนะเออ
ใช่
ว่าต้มต้มน้ำกำลังต้มต้มน้ำมันก็เดือด
เออ
กาน้ำก็เดือดมันก็เสียง แล้วก็มีควันออกมา
เฮ้ย
จากปลายกาน่ะปากกา
เออ ใช่
นั่นน่ะ พี่สาวได้ยินเสียงเนี่ยเฮ้ยเคยทำกูหลับไปแล้วนี่ใช่ไหมตกใจอยู่ไหนแล้วเสียงอยู่ไหนวะ หันไปเห็น
โอ้
โอ้โหเห็นกาน้ำกำลัง
อ้าว
หยิบเก้าอี้ฟาดไปยังเลยปัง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 เห็นน้องก็ว่าพี่สาวเลยไปตีมาทำไมตีมาทำไม
ว้า
บอกไม่ตีได้ไงจะปล่อยให้มันโตนะไอ้ตัวเนี้ยอันตรายนะมันเคยทำกูหลับมาแล้ว
กาน้ำตีเล่นเลย
นึกว่า นึกว่ารถไฟ
โตมาเดี๋ยวเป็นรถไฟ
เสียงมันวู้เหมือนกัน
แก๊กแรกก็ฮาซะขนาดนี้
เรื่องแก้ต่อไป
เขาบอกโดนข่มขืน
เออโดนข่มขืนนี่ผมผมก็สงสัยนะเวลาตำรวจจับคดียาบ้าได้เวลาจับคดีอะไรได้จะมีหลักฐานจะมีของกลางมาวาง
วางบนโต๊ะสอบสวน
เออแล้วคดีข่มขืนทำไมไม่เอาของกลางมาวางมั่งอะ
<laughs> ใครจะตัดไอ้ใบให้วางบนโต๊ะสอบสวน <laughs> อ้าวไปดูกันครับโดนข่มขืน
โดนข่มขืนครับ
นี่ไงดูดิมีแต่ข่าวข่มขืนข่มขืนกันเยอะเลย
เออเคยเคยเคยข่มขืนใครปะ
นี่เมื่อวานนี้ก็ ไม่ไม่ เคยที่เป็นคนดีไม่เคยข่มขืนใคร
ไม่จริงอย่างน้อยต้องเคยข่มขืนเมีย
เมียก็ไม่เคยจะบอกเขาดีๆตลอดเลยท
อ๋อเหรอุ
กทางจะบอกเอพี่ขอเอพี่ขอนะ
แสดงว่าเมีย เมียแล้วเอนะเมียผม เออ
เออนี่แล้วมีข่าวอยู่ข่าวนึงเลย
ข่าวอะไร
ข่มขืนเหมือนกันแต่ข่มขืนคนธรรมดานี่ก็แบบมันอดสูเลยมันทุเรศพอนะนะ
ใช่ข่มขืนเนี่ยส่วนมากจะมากันหลายคน
นี่ข่ม นะ
เออแต่บางทีก็คนเอาคนเดียวก็มีใช่ไหมก็ถือว่าข่มขืนใช่ไหม
ใช่ใช่ถือว่าข่มขืนไงมันก็ทำชำเขาอะไรเงี้ยเขาไม่ทำเราเลยก็ทำเขา
อ๋อ ทำเรา เออใช่
นะฮะก็มีข่าวเนี่ยข่มขืนผู้หญิงธรรมดาไม่ว่านี่ข่มขืนผู้หญิงพิการ
พิการ
พิการทางสายตา
ตา
ตาตา
ตาบอด
ตาไม่มีแต้ม
แล้ว
โดนผู้ชายข่มขืนก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเออคุณตำรวจคือดิฉันเนี่ยตาบอดสองข้างมองอะไรไม่เห็นเลย
อืม อืม อืม
โดนผู้ชายเนี่ยข่มขืนก็ทำชำเรา เออตำรวจก็บอกว่าเอ้า แล้วคุณรู้ไหมว่าเขามากันทั้งหมดกี่คนผู้หญิงตาบอดบอกว่าเขามาด้วยกันสามคนค่ะแล้วตำรวจบอกเอางี้กันเดี๋ยวเมื่อคุณตาบอดเนี่ยคุณพอจะบอกรูปประพันธ์สันฐานอะไรได้ไหมเอาแบบคร่าวๆกันดีฮะ
อ๋อ คร่าวๆแบบว่ารูปคำหน้าตาอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่ผู้หญิงตาบอกว่าไอ้คนแรกเนี่ย
อ่ะ
รูปพรรณสันฐานฉันไม่รู้แต่ฉันรู้ว่าเขาน่าจะทำงานข้าราชการนะคะ
อืม เอ้ารู้ได้ยังไงว่าเขาทำงานข้าราชการ
ตำรวจก็ถามงี้รู้ได้ไงครับทำงานราชการผู้หญิงคนนั้นก็ได้บอกว่าเพราะว่าเขาทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดเช้าชามเย็นชามเหมือนไม่ค่อยตั้งใจทำฉันว่าต้องไปทำงานราชการแน่เลยค่ะ
อ๋อตำรวจถึงเข้าใจ
ตำรวจบอกอ่ะแล้วคนที่สองคนที่สองนี่ถ้าถันทายไม่ผิดนะคะเขาต้องเป็นนายแพทย์หรือว่าทำงานพยาบาล
เอ้ารู้ได้ไง
เพราะเขาทำอะไรนิ่มมากนิ่มนวลจนฉันไม่รู้สึกบางทีก็สั่งฉันพลิกซ้ายบางทีก็สั่งให้ฉันพลิกขวาบางทีก็ให้ฉันคุกเข่าแล้วก็ทำอะไรนุ่มนวลฉันต้องแน่ใจว่าเขาต้องเป็นหมอนะคะ
อ๋อแล้วแล้วคนที่สาม
ไอ้คนที่สามเนี่ยตำรวจก็ถามว่าแล้วคุณว่าคนที่สามเนี่ยเขาจะทำงานอาชีพไหนเขาบอกว่าคนเนี้ยถ้าฉันทายไม่ผิดนะคะเขาต้องทำงานธุรกิจส่วนตัวค่ะ
หืม
ตำรวจถามคุณรู้ได้ไงคนที่สามทำงานธุรกิจส่วนตัวเพราะว่าเขาทำไม่เคยหยุดเลยเขาทำกันต่อเนื่องสงสัยเขาไม่กล้าหยุดกลัวจะเสียผลประโยชน์มั้งคะ
เออ โอ้
ขนาดโดนข่มขืนยังสังเกตว่าทำงานอะไร
อืมยังมีเวลาสังเกตก็ว่ากันไปว่ากันไป
อ่าครับ
เดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟู้ดกันสักครู่
ครับ
แล้วกลับมาช่วงหน้าช่วงแจกซ่านะ
กติกาใหม่ด้วยนะ
กติกาใหม่นะครับอ่า
เราจะบอกสโลแกนเลยสโลแกนของเราป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟูด
อ่า
อ่าถ้าพูดสโลแกนไม่ถูกไม่ได้เล่นนะ
ไม่ได้เล่นนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
คอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย
อ่ะพอพอพอ
ฮ่า
เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแจกซ่า
ฮ่าเฮ
เรามีสโลแกนประจำรายการนะพี่หยองนะ
สโลแกนของเราว่า
ป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟู้ด
นั่นไง
นี่สโลแกนของเรา
และเจนี่ฟูดก็มีคุณสมบัติมากมายจำไว้ให้ดีในระหว่างที่เราพูดคุยกันนะฮะ
อ่ะเอนไซม์เจนี่ฟู้ดนี่มีคุณสมบัติยังไงบ้าง
เอ็น โอ้มีหลายชนิดอ่ามีมีสมบัติหลายมีเอนไซม์หลายชนิดที่ไม่ทำลายกันนะฮะ
ครับ อ่า
อ่าแล้วก็กันความร้อนได้สูงมีประสิทธิภาพอย่างดีอ่าไม่มีสารเคมีปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างดี ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดไปอยู่ในกติกานะครับ
อ่า อยู่ในกติกาเดี๋ยวไปชมกติกากัน
ครับผม
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะให้คุณผู้ชมตอบคำถามง่ายๆจากเจนี่ฟู้ดหนึ่งคำถาม ถ้าคุณผู้ชมตอบถูกพิธีกรจะทำการวางแผ่นป้ายไว้สี่แผ่นป้าย โดยจะมีเจนี่ฟู้ดสองแผ่นป้าย และชื่อโรคต่างๆอีกสองแผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะให้คุณผู้ชมเลือกแผ่นป้ายจำนวนสองแผ่นป้าย โดยทั้งสองแผ่นป้ายที่เปิดจะต้องเป็นเจนี่ฟู้ดคู่กับชื่อโรคเท่านั้น จากนั้นคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้งกาแฟนาโนคอฟฟี่สองกล่องมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท เสื้อโปโลเจนี่ฟู้ด เสื้อยืดสุดเท่รุ่น Limited Edition จากรายการบ่ายซ่าฮาเฮ เจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาท และหากเปิดเจอป้ายในพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดมูลค่า สองพัน บาท ขอสงวนสิทธิ์ให้รางวัลละหนึ่งจังหวัดเท่านั้นนะคะ โทรเข้ามาตอนนี้ได้เลย ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
อ่า
ง่ายเนาะง่ายนะ
ง่ายเอาต่อไปไม่ต้องเจนิฟูดเล็กใหญ่แล้วเปิดป้ายเจนิฟูดแล้วก็เปิดโลกให้เจอคู่กัน
ไม่มี อ่าโลกเจอโลกไม่ได้
โลกเจอโลกเจนิฟูด
เจนี่ฟูดเจอเจนี่ฟูดไม่ได้จะไม่ได้เล่นเลย
ไม่ได้เลย ไม่ได้เล่นหมดสิทธิ์เลย
เจ หมดเลยจะไม่ได้เปิดเออ
ครับถือว่าง่ายนะสองป้ายเอง
แต่ถ้าสายไหนเขาโทรเข้ามาต้องพูดสโลแกนให้ถูกต้อง
อ่าต้องพูดสโลแกนให้ได้ด้วย
มาหรือยัง
อ่ะ มายัง
สวัสดีครับ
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 ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมาเลยในเสียงอย่างนี้คุ้นๆ
คุณอะไรจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
รัชนันจังหวัดตรังค่ะ
นะผมนึกแล้วจังหวัดตรัง
จากจังหวัดตรังสโลแกนของเราพูดว่าอย่างไร
อ๋อ ป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟู้ดค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากพี่ณัฐนันท์จากตรัง
โอ้สุดยอดมากนะฮะบอกคุณสมบัติของเจนี่ฟู้ดมาสักหนึ่งอย่างฮะ
อ่ะ
อ๋อ รักษาโรคค่ะ ทุกโรคเลยค่ะ
บำบัดโรคฮะบำบัดโรคอะไรได้บ้างฮะ
เอ่อเบาหวานเอ่อมะเร็งเอ่อป่วยปวด
อ๋อ โอ้ พอแล้วครับพอแล้วฮะพอแล้ว
พอแล้วเบาหวานมะเร็งอ่ะถือว่าได้เล่นนะ
นี่ ถือว่าได้เล่นแล้ว
อ่ะพี่ณัฐนันท์นะครับ
แล้ว แล้วทีนี้พี่ณัฐนันจะต้องเปิดป้าย
อ่ะให้เจนี่ฟู้ดคู่กับโลกแล้วเปิดป้ายรางวัลเลย
อ่า
อ่าป้าย
เราเปิดก่อนไหมหรือว่าไม่
อ่ะเรา
เออ
เราไม่เปิดก่อนให้เขาเลือกสองป้าย
เลือกสองป้ายฮะเอาแผ่นเอาแผ่นป้ายไหนกับแผ่นป้ายไหนฮะให้โลกกับเจน
หนึ่งกับสามค่ะ
อะไร
หนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสาม
อ่ะหนึ่งกับสามเปิดพร้อมกันเลยนะ
เปิดพร้อมกันเลยเป็นไงเป็นยังไง
ตาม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 อ้าว
ตามตามเป๊ก อุ้ยแม่นมากอะพี่ได้เล่นเลยอะ
อย่างนี้ถือว่าได้เปิดป้ายรางวัลแล้ว
ได้เปิดป้ายรางวัลเลย
เปิดเลยนะฮะนี่ถือว่าโลกคู่กับเจนี่ฟู้ด
โรคไตนี่คู่กับเจนี่ฟูด
ครับอ่ะ
อ่า
ป้ายรางวัลป้ายไหนเรามีเจนี่ฟู้ดหนึ่งเจนี่ฟู้ดสองเจนี่ฟู้ดสามเจนี่ฟู้ดสี่เจนี่ฟู้ดห้าครับ
สี่ค่ะ
สี่
สี่
อ่ะสี่
สี่นี่อ้าวเป็นอะไรเนาะสี่พี่ณัฐนันโชคดีเอ้า
อ่ะเปิดเลยสี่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  สี่
ไปใหญ่โตเลยนะฮะพี่
ในพลแจก
วันนี้
สองพัน บาทกติกาใหม่ก็โชคดีเลย
ฮะ
พี่ณัฐนันท์จากจังหวัดตรังนะครับ
สองพันบาทเลยนะฮะดีใจด้วยนะครับ
ดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับ
สายแรกโชคดีเลยนะฮะแหม
ครับผมง่ายๆเลยนะฮะอ่ะโทรเข้ามาแล้วนะครับศูนย์
อืม
สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้าโทรเข้ามาแล้วก็พูดสโลแกนของเราให้ถูกนะครับแล้วก็ตอบปัญหาเกี่ยวกับเอนไซม์เจนิฟูดด้วยนะฮะตอบให้ถูกนะครับถ้าตอบไม่ถูกเนี่ยหมดสิทธิ์เล่นนะครับถือว่าเราให้เปิดสองป้ายนี่ง่ายมากนะครับหรือไม่เข้าใจก็สอบถามนะฮะศูนย์เอนไซม์เจนิฟูดนะฮะเบอร์อยู่ข้างล่างนะฮะเบอร์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอ่ะมาแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
กัลยาณีค่ะ
กัลยาณีจังหวัดอะไรครับ
โคราชค่ะ
โคราชอำเภออะไร
จังหวะ
นนทไทยค่ะ
โนนไทยสโลแกนของเราว่าไง
ป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟู้ดค่ะ
โอ้
อ่า
โหเก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะ
เจนี่ฟู้ดสกัดจากพืชผักผลไม้ออกมาเป็นอะไรฮะ
อ่า
ออกมาได้อะไรออกมาจากพืชผักผลไม้ฮะ
อ้าวสายหลุดเลย พอถามเกี่ยวจนฟุตตกใจอ่ะผมวางสับแล้วถามเพื่อน
<laughs>
โอ้เสียดายนะฮะคุณกัลยาณีจากนนทไทยนะครับ
อ้าววางสายให้สนิทด้วยครับวางสายอ่าสายใหม่มาแล้วสายใหม่
สวัสดีครับ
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 คุณอะไรครับ
คุณสาธิตครับ
สา
สาธิตนะฮะอ่ะคุณสาธิตจากไหนครับ
จากสายสี่ครับ
สายสี่สายสี่อ่ะสายสี่ในเขตนครปฐมนะครับ
สาย เขียนนครปฐมนะฮะ อ่ะสโลแกนของเราแปลว่ายังไงบ้างครับ
ป่วยปั๊บคิดถึงเราปั๊บ
เออประเดี๋ยว
ป่วยปั๊บถึงเจนิฟูดครับ
อะไรนะ
ป่วยปุ๊บอะไรนะ
ป่วยปั๊บป่วยปุ๊บคิดถึงเราปั๊บ
ป่วยปุ๊บ ป่วยปุ๊บอะไรต่อ
คิดถึงเราปั๊บครับมันนนครับ
คิดถึงเราปะเอาพูดดีๆพูดดีๆเอาใหม่เนี่ย
ไม่ให้เล่นดีกว่ามั้ง
เหรอ
เพราะพูด
เอานี่เหรอ
ดีละ
อาพูดใหม่ปวด
ป่วยปุ๊บนึกถึงอะไร
ป่วยปุ๊บนึกถึงเราปั๊บ
มันเราคืออะไรอ่ะ
เราไหนเราคืออะไร
ป่วยปั๊บ ป่วยปุ๊บนึกถึงกินฟู้ดครับ
อ่ะโอเคอ่ะถามเกี่ยวกับเจนิฟูด
เออ เออ
สกัดมาจากพืชผักผลไม้ออกมาเป็นอะไรครับ
มาเป็นกินฟู้ดครับ
เอา
มาเป็นอะไรมีตัวละเอนำหน้าเอาไปให้เลยอ่ะ
เอา เป็นอะไรฮะ
เอา
มันออกมาเป็นอะไรฮะสกัดจากพืชผลผลไม้แล้วออกมาเป็น
เวนตายครับ
เอไซโอเค้
เอนไซม์โอ
อ่ะ
นะฮะแสดงว่าสติไม่ค่อยดีหรอก
เออ
เขาสตินี่แหละนี่แหละ
บอกหลายคนจัง
อ่ะ
ขอโทษ
สองป้ายสองป้ายเลือกมาเลยเจนี่
เลือกแผ่นไหนฮะ
เอา
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เนี่ย
หนึ่งครับ
หนึ่งบุ
หนึ่งหนึ่งกับอะไรฮะ
หนึ่งคู่กับอะไร
หนึ่งคู่กับสาม
หนึ่งคู่กับสามอีกแล้วเหรอ
อ่ะหนึ่งคู่กับสามเหมือนเดิมหนึ่งคู่กับ
คู่กับเอ๊ะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
วับ
แวบ
อ้าว
เออ
ได้นะฮะหนึ่งคู่กับสามอ่ะคุณสาธิตเปิดป้ายรางวัลแล้วฮะเรามีเจนิฟูดหนึ่งเจนิฟูดสองเจนิฟูดสามเจนิฟูดห้าป้ายไหนครับ
ได้ เอาไปไหนฮะ
เอา เลขห้าครับ
เลขห้าเลขห้า
เลขห้า เลขห้านะครับ
สงสัยจะเป็นกาแฟ
อ่าเลขห้า
เป็นเป็นโอ้โห
โอ้โห ได้เจนิฟูดนะฮะกล่องเล็กมูลค่า
แล้ว
สองพันสองร้อย บาทดีใจด้วยคุณสาธิตนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เพราะเป็นกติกาใหม่นะฮะบางท่านผู้ชมดูไปเดี๋ยวก็จะเข้าใจนะฮะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราพักดื่มเจนิฟูดสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแจกกันต่อนะครับ
เดี๋ยว ครับผม
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดมาไว้ก็ตัวฉันใช่
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
อ่ะมาแจกกันต่อในช่วงที่สองนะครับ
ของการแจกซ่ากติกาใหม่นะครับ
ครับผมพูดถึงเอนไซม์เจนิฟูดนี่คุณสมบัตินี่มีอะไรบ้างพี่หยอง
มีคุณสมบัติมากมายฮะช่วยบำบัดโรคร้ายได้หลายโรคนะฮะแบบเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจไทรอยด์ไมเกรนอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ครับ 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 ครับเรามีอะไรในเอนไซม์เจนิฟูดมั่ง
เอนไซม์ในเจนิฟูดที่มันมีเอนไซม์เจนิฟูดก็คือมีเอนไซม์เอนไซม์หลายชนิดที่ไม่ทำลายกันอ่าแล้วก็ทนกับความร้อนสูงเออมีคุณมีประสิทธิภาพดีไม่มีสารเคมีล้านเปอร์เซ็นต์ฮะ
ครับ ครับ แล้วก็ ครับผม
ได้ผลกับผู้ป่วยมานับล้านรายฮะ
ครับมาแล้วทีนี้มาแล้ว
สายแรกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
นิรันดร์ครับ
ชื่ออะไรนะ
นิรันดร์
นิรันดร์
คุณนิรันดร์จากจังหวัดไหนฮะ
ชัยนาทครับ
ชัยนาท
คุณนิรันดร์ชัยนาทนี่ก็โทรมาบ่อยนะฮะเอ้ยสโลแกนของเราว่าไงครับคุณคุณนิรันดร์
ป่วยปุ๊บนึกถึงกินฟู้ดครับ
ถูกต้องคร
อ๋อแน่นอนมากัอ่า
บ บอกคุณสมบัติของเจนี่ฟู้ดมาสักหนึ่งอย่างได้ไหมครับ
อ่ะคุณสมบัติของเจนี่ฟูด มีอะไรบ้างฮะ
บำบัดโรคครับ
อะไรนะ
ฮะ
บำบัดโรค
อ่าอ๋อคุณสมบัติของ บำบัดอะไรฮะ
บำบัดโรคอ่าคือว่าเจนี่ฟูด
คุณสมบัติเนี่ยนะฮะเจนี่ฟู้ดที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยเออมีอะไรกี่ชนิดมีทนความร้อนสูงประสิทธิภาพดีอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า
อ๋อ
อืม
ทนความลุกทนความร้อนที่สูงครับ
เออเออ
อ่าลงมาลดได้สูงโอเค
โอเคโอเคแล้วกันนะหยวนหยวนไปวันแรกนะ
ครับนี่มันยากแล้วมาบอกเขาเนี่ย อ่ามันวันแรกวันแรกอาจจะยังไม่เข้าใจ
ไม่มี อ่าวันแรกไม่มีไม่มีสารเคมีปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เออ
อ่า
ครับครับครับ
อ่าเลือกแผ่นป้ายเลยฮะแผ่นป้ายไหนฮะสี่แผ่นป้ายเลือกทีละแผ่นแผ่นป้ายฮะ
สองครับ
ป้ายสองนะฮะ
สองเจนี่ฟูดอ่า
เจนี่ฟูดสองเป็น
อ่า
เป็นโรคเบาหวานนะฮะคุณ
โรคเบาหวาน
คุณเจอโรคเบาหวานคุณจะต้องหาเจนี่ฟูดให้เจอนะครับ
เพราะเจนี่ฟูดต้องมาทำอะไรครับ
อ้าวมารักษาโรคเบาหวานฮะ
โอ้ลดน้ำตาลได้
อ่าลดน้ำตาลได้มีคุณสมบัติอ่า
อ่า
อ้าวคุณถ้าหาเจนี่ฟูดเจอคุณได้เปิดแผ่นป้ายรางวัลฮะ
อ่าโอ้โถ
ทำไมฮะ
สายหลุด
อ้าว
ครับนี่เงินหมดหรือเปล่าเนี่ย
สายหลุดจริงเหรอ
อ่าสับใหม่สับใหม่สับใหม่
สับเลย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 ครับ
สับใหม่สับใหม่สับใหม่ฮะ
ขออภัยนะฮะถ้า
อ่าสับใหม่เลยสับ
ก่อนจะเล่นเกมกับเราเติมตังค์ให้เรียบร้อยนะ <laughs> เติมไม่ใช่โทรไปแล้วเงินหมดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
บางออนค่ะ จากนนทบุร
คุณมานองจากนนทบุรีกติกาใหม่เข้าใจแล้วใช่ไหมฮะ
ี เข้าใจค่ะ
อ่าบอกสโลแกนเรามาสักนิดนึงฮะ
ป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟู้ดค่ะ
อ่า
ครับ อ่ะ
เจนี่ฟูดสกัดจากอ่าพืชพืชผักผลไม้และออกมาได้อะไรฮะ
ได้เอนไซม์ค่ะ
ได้เอนไซม์สุดยอด
โอเคนี่ถือว่าแน่นอนดูอยู่
สุดยอดมากเลยอ่ะพี่เล่นเลยนะครับพี่บังออนครับ
อ่ะทีนี้เปิด อ่ะ
ค่ะ
สี่แผ่นป้ายเลือกแผ่นป้ายไหนครับพี่มีสิทธิ์เปิดสองแผ่นป้ายให้เจอกันให้ตรงกันโลก
ป้ายที่หนึ่งค่ะ
ไปที่หนึ่งอ่า
ป้ายที่หนึ่งป้ายที่หนึ่งเป็นอ่า
แรป โรคหัวใจ
พี่บังออนเป็นโรคหัวใจฮะเจอโรคหัวใจฮะ
ครับ
พี่บังออนต้องหาเจนี่ฟูดให้เจอนะครับไม่งั้นไม่หายนะฮะ
อ่า
<laughs> ไม่งั้นไม่ได้เป็นรางวัลนะครับ
ครับอ่ะไปไหน
เออ ป้ายไหนครับ
ป้ายที่สี่ค่ะ
ป้ายที่สี่เป็นอะไร
ไปที่สี่นะฮะถ้าเจอเจนี่ฟูดเนี่ยก็ได้เปิดป้ายโอ้โห
เป็นอ้าว แม่นครับ
เอาละเจนี่ฟูดมาแล้ว
อ่า
ง่ายๆครับ
ตรงกับเจนี่ฟูดนะฮะโรคหัวใจเจอกับเจนี่ฟูดนะครับ
อ่ะ
ได้เปิดแผ่นป้ายรางวัลเหลืออยู่สามแผ่นป้ายฮะเจนี่ฟูดหนึ่งเจนี่ฟูดสองเจนี่ฟูดสามแผ่นป้ายไหนครับ
เจนี่ฟู้ดสามค่ะ
เจนี่ฟูดสาม
เจนี่ฟูดสามเรียงกันไปเลยสามเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นโอ
สามสามสามเป็น อ๋อ
้
เป็นเสื้อเสื้อ
นี่ไง นี่ไง นะฮะเป็นเสื้อโปโลนะฮะของเจนี่ฟูดสวยงามมากเลยนะฮะเออ เหมาะสำหรับเขาใส่แล้วไปนั่งบำเพ็ญบุญนะฮะ <laughs> ไปวัดไปวาขาวบริสุทธิ์นะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
พี่ลินดาจากอุดรค่ะ
จากอุดรคุณอะไรนะฮะ
ลินดาค่ะ
คุณลินดานะฮะบอกคุณสมบัติสักนิดหนึ่ง
สโล
ป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟู้ดค่ะ
ป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟู้ดนะฮะอ่าบอกคุณสมบัติอ่าของเจนี่ฟู้ดมาหนึ่งอย่างครับ
อ่า
ไม่มีสารตกค้างค่ะ
ไม่มีสารตกค้างไม่มีสารเคมีปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
โอเค
โอเคอ่า
ให้เล่นเลย
ไปไหน
อ่ะสี่ป้ายเลือกแผ่นป้ายไหนก่อนฮะ
หมายเลขสองค่ะ
สองก่อนเลยนะฮะสองเป็นอะไรเป็นอ้าวเป็นโรคมะเร็งเลย
สองปุ๊บเป็นอ๋อ โรคมะเร็ง
เจอหนักเลยฮะ คุณลินดาเจอมะเร็งเลยมะเร็งต้องหาเจนี่ฟู้ดได้เจอนะครับ
เจนี่ฟูดมารักษามะเร็ง
หมายเลขสามค่ะ
เบอร์ไหนฮะเบอร์สามเบอร์
เบอร์ไหนนะ
สามค่ะ
สามนะฮะ
สามสามขอให้เจอเจนี่ฟูดเจอเจอแล้ว
ย่าโอ้ย เอ๊ะทำไมเจอกัน
เออง่ายๆเลยนะฮะ
โอเคนะฮะก็เจอกันนะฮะ
อ่ะ อ่ะ
ให้เลือกแผ่นป้ายเหลือสองแผ่นป้ายฮะเจนี่ฟูดหนึ่งกับเจนี่ฟูดสองเลือกแผ่นป้ายไหนฮะรางวัล
หมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งเป็นอะไรเป็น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 โอ้โห
หมายเลขหนึ่ง เป็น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 อ๋อเป็นเสื้อเป็นเสื้อ
เป็นเสื้อยืดสุดเท่ที่เราใส่อยู่นี่นะฮะเออ
สีขาวกับสีดำเอาสีไหนครับ
สีขาวค่ะ
สีขาวโอเค
จ้าเดี๋ยวจัดส่งให้
โอ้ แม่วันนี้เป็นกติกาใหม่นะฮะก็ยังไม่ไหลลื่นเท่าไหร่นะฮะผู้ชมทางบ้านก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าเข้าใจแล้วอาจจะโทรกันไม่ค่อยติดนะฮะก็ วันนี้นะฮะเวลาหมดหมดเวลาแล้วพี่เชษฐ์ไปจนขับ
อ้าวหมดเวลาแล้วฮะแต่ป้ายรางวัลเราเหลืออะไรเนี่ย
ก็เหลือน่าจะเป็นกาแฟ
อ๋อกาแฟนาโนกาแฟ อ่า
ขอบคุณเจนิฟูดนะครับที่สนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกจังหวัดทั่วประเทศที่ร่วมสนุกกับพวกเรานะครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาผมหยองลูกหยีครับ
ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับ